สักกาลีนะพุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกาเลนะธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกาเลนะสังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังพันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สารนังคัจฉามะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ พุทธมามะกาติโต สังโฆ ทาเลโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว ขับพังพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสาธุ